ดีจ้าพี่น้องจ้ายายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะพี่น้อง นี่คือหน่อไม้สดนะคะ ที่ยายอั่นปอกดีๆแล้วยายก็ไปต้มน้ำออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราบ่ต้มออกมันสิมีกลิ่นนะคะ มันสิมีอั่นคายมันนะคะยายก็เลยไปลวกน้ำไปต้มน้ำออกนะคะ นี่กระดูกหมูอ่อนค่ะ กระดูกหมูอ่อนสวยมากค่ะพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สิต้มใส่กับหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ อยากกินต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่ถึงจะเป็นหน่อไม้หวานนะคะ แต่ว่ายายเอาไปต้มก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราบ่ต้มเนาะมันก็สิมีรสชาติขมอยู่นิดนึงค่ะ แล้วก็กลิ่นคายแล้วก็กลิ่นแบบจั่งใดล่ะพี่น้องมันเป็นกลิ่นของหน่อไม้น่ะเนาะ คือยายอั่นบ่อยากให้มันเป็น เวลาเราต้มมามันสิบ่อั่นกลิ่นบ่ดีนะคะยายก็เลยเอาไปอั่นลวกน้ำซะก่อนนะคะ ไปต้มน้ำออกน้ำหนึ่งค่ะพี่น้องต้มใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวยายก็สิพาพี่พาน้องมาต้มหน่อไม้ใส่กระดูกอ่อนนะคะ นี่ค่ะหม้อที่ยายตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่รากผักชีลงไป แล้วก็ยายเติมเกลือเข้าไปนะคะ เดี๋ยวยายก็สิเอากระดูกหมูอ่อนลงไปค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ กระดูกหมูอ่อนนี่ก็คืออั่นต้มให้เปื่อยค่ะพี่น้อง ต้มให้กระดูกหมูอ่อนเปื่อย น้ำซุปนี่ยายก็ใส่รากผักชีใส่เกลือแค่นั้นล่ะค่ะบ่ต้องใส่หยังหลาย นี่นะคะยายอั่นต้มก็ต้มต่อไปค่ะพี่น้องให้น้ำมันเดือดซะก่อนนะคะ น้ำมันเดือดมากๆแล้วยายก็สิเคี่ยวกระดูกหมูไปเรื่อยๆนี่ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวกระดูกหมูไปแล้ว น้ำซุปก็สิออกมาใสๆหอมๆค่ะพี่น้อง ยายก็สิใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้ที่ยายต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปยายก็สิตุ๋นไว้เคี่ยวไว้ต้มให้กระดูกน้ำกระดูกเข้าไปในอั่นหน่อไม้ค่ะ มันสิเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมความแซ่บค่ะพี่น้อง จั่งมาเบิ่งกันค่ะ หลังจากที่ยายเราสิต้มไว้เรื่อยๆค่ะพี่น้องเคี่ยวไปก่อนนะคะ ใส่ไฟปานกลางค่ะ พาพี่พาน้องมาต้มกระดูกหมูอ่อนใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้หวาน น้ำใสใสค่ะพี่น้องหอมหอมค่ะกลิ่นหอมออกมา นี่นะคะ ใส่แค่เกลือค่ะบ่ต้องใส่หยังมากมาย มามาจ้ะมากินต้มหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อนบ้านยายค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเป็นตาแซ่บบ่คะ กระดูกหมูอ่อนกำลังไปเปื่อยค่ะหอมค่ะพี่น้องหอมหอม ใส่แค่เกลือไม่ต้องใส่อะไรมากมาย รสชาติแซ่บ หอม รับรองความแซ่บความหอมค่ะ ยายก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจา Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะไปแล้วค่ะขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ